เขาทำอ่ะ มันจะได้มองเออตามเต็มเกิน นะถ้าอย่างนี้มันมันสมัยใหม่ไอ้นี่มันร้อยเป็นร้อยปีแล้วมันไม่เข้ากันอ่ะ เนี่ยต้อง ดูรายละเอียดมันนิดนึงนะนิดหน่อยนั่นแหละ
สี อะไรเรียบร้อยหมดดีไซน์โดยใช้สี
ก็ แล้วการมาตรฐานต่างๆการราคาราคาดูให้ดีนะของพวกนี้บางทีมันแพง บางทีคนก็บอกเอ๊ะทำไมมันแพงทำนี่ทำโน่นแล้วทำไมมันถูกมันคนละอย่างการรักษาของกับการทำใหม่เนี่ย มันน่าจะแพงกว่านะใช่ไหม
จากละครโทรทัศน์เรื่องนายร้อยสอยดาวครับท่าน ครับรอ ขอบคุณครับ คุณประยุนลงชื่อผู้กำกับการแสดงครับ
ในร้อยสอยดาว
ครับผมนักแสดงทุกคนครับรายงานตัวหน่อย พี่ออสพี่ออสสวัสดีครับผมนักเรียนนายร้อยยศน้ำดอกบัวงามครับ สวัสดีครับผมพานิชมิตรบันเทิงครับผม
สวัสดีครับผมนักเรียนนายร้อยคือกล้องยิ่งใหญ่ครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนนายร้อยว่องไวไร้มนทินครับสวัสดีครับผมนักเรียนนายร้อยปานเทพสมหวังครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงเหมือนดาวไร้มนทินค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงฝนทิพย์หยาดรุ้งค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงหมอกฟ้ามิตรบันเทิงค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงอาริสาต้องตาค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงการวิสาจิตกุศลค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนนายร้อยตำรวจ
ตาย
ครับ นักเรียนร้อยตำรวจชายครับ
นี่ดาราหมดเลยใช่ไหม เอาเริ่มก่อนนักเรียนร้อยเนี่ยเขายืนขาชิด
ว่าแล้วโดนแล้ว
มาต้นท้ายต้องอัตโนมัติ
ครับผม
ยืนขาถ่างนี่ไม่ได้ ครับ นะ เอามาให้ลบทำลายเอาลบทำลายว่ายน้ำ กี่วันกี่คืนไม่รู้อะนะเพื่อความเพียรเหมือนกับรัฐบาลคสชกำลังว่ายน้ำอยู่เนี่ย ผมจะต้องถึงฝั่ง ด้วยถึงฝั่งด้วย เพื่อนำพาคนอื่นเขาปลอดภัยด้วยไง ไปมีโซนนะ นะครับมันคือมือหมด มันทำให้มันสว่างทันสมัยบ้าง และสอดแทรกละเพราะฉะนั้นการที่เราจะขับเคลื่อนศิลปะของเราเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือศิลปะเดิม อันที่สองคือศิลปะเดิมเราที่จะทำให้ประทับใจ ด้วยความทันสมัยแทรกเข้าไปด้วย นะเหมือนกับอะไรผลิตสินค้าของแต่ละภาคอะนะ ถ้าเราทำมาเหมือนกันมันก็จะแข่งกันมากเกินไปมันต้องทำสองอย่างคือหนึ่งรักษาวัฒนธรรม อันนี้สินค้าราคาหนึ่งไว้แต่งบ้านไว้โชว์ไว้นะอีกการหนึ่งเพื่อใช้ประจำวัน โดยไปเสริมไอ้เรื่องของอะไร เศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของวัสดุต้นทุนเขาเอามาผสมผสานแล้วผลิตกระเป๋าผลิตอะไรที่มันเป็น วัตถุไทยแต่เหมือน ในเขาโยงต่างประเทศเลย นะนะมันจะได้เพิ่มมูลค่าสินค้า